สวัสดีเพื่อนๆแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะผมในช่วงDaily Blue นะผมเป็นช่วงใหม่ที่ผมทำขึ้นนะครับเป็นการรวบรวมข้อมูลข่าวสารตลาดซื้อขายนักเตะ ที่อัปเดตใน วันต่อวันนะครับผมที่ผมได้ไปรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะโอเคก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับผมจะเป็นข่าวของอักเซล ดิซาซี่นะครับผมกับการย้ายไปบอร์นมัธนะครับการเจรจาซื้อขายอักเซล ดิซาซี่กองหลังของเชลซีกำลังเข้าขั้นตอนสุดท้ายโดยมีรายงานจากสื่อชั้นนำหลากหลายสำนักนะครับยืนยันตรงกันว่าบอร์นมัธกำลังอยู่ในขั้นตอน เจรจาขั้นสูงเพื่อคว้าตัวเขาไปร่วมทีม สถานะการเจรจาและรายละเอียดดีลนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนกับเจคอบ สไตเบิร์กนะผมจาก The Guardian ชี้ว่าการเจรจาใกล้จะถึงบทสรุปในเร็วๆนี้ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นภายใน 24-48 ชั่วโมงข้างหน้า เชลซีตั้งเป้าที่จะขายขาดนะครับผมโดยมีมูลค่าการย้ายทีมประมาณ 25-30 ล้านปอนด์นะครับเพื่อให้ได้เงินมาใช้ในดีลอื่นๆต่อไปนะครับ ในขณะที่บอร์นมัธกำลังเจรจาในรูปแบบของการยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดนะผมเพื่อกระจายภาระทางการเงิน เหตุผลเชิงกลยุทธ์ของทั้งสโมสรนะครับผมของทั้งสองสโมสร การย้ายทีมครั้งนี้มีเหตุผลที่ชัดเจนและเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย มุมมองของฝั่งเชลซีนะผมกุนซือเอนโซ มาเลสกา ต้องการลดขนาดทีมโดยดิซาซี่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของ เอนโซ มาเลสกานะครับผมการขายครั้งนี้จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและทำให้สโมสรปฏิบัติตามกฎ Financial Fair Play ได้นะครับผม ง่ายขึ้นนอกจากนี้เงินที่ได้จากการขายยังสามารถนำไปใช้ในการเซ็นสัญญาเป้าหมายใหม่ๆได้ด้วยนะครับบอร์นมัธนะครับ การย้ายไปของดีซาซี่จะเข้ามาแก้ปัญหาในแนวรับที่ขาดหายไปอย่างเร่งด่วน หลังจากที่สโมสรปล่อยตัวดีนฮุยเซ่นและอิเลียซาบันนีออกไปโดยกุนซือแอนโดนีไอราโอล่านะครับมองว่าดีซาซี่ซึ่งมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้วและมีสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่งจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการเข้ามาเป็นแกนหลักในแนวรับ ข้อมูลอื่นๆนะครับค่าเหนื่อยรายงานระบุเอาไว้ว่าค่าเหนื่อยของอักเซล ดิซาซี่ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเจรจาเนื่องจากนักเตะเองก็ยินดีที่จะย้ายไปบอร์นมัธ แม้เคยจะมีข่าวกับวูฟนะครับผมแต่ตอนนี้บอร์นมัธเป็นสโมสรเดียวที่เดินหน้าเจรจาอย่างจริงจังทำให้โอกาสในการย้ายทีมครั้งนี้มีสูงมากนะครับผม ทุกๆอย่างนะครับผมชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าการย้ายทีมของอักเซล ดิซาซี่ไปบอร์นมัธจะเกิดขึ้นในไม่อีกกี่วันข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับ เป็นการตัดสินใจที่ตอบโจทย์ความต้องการของทั้งสองสโมสรได้อย่างลงตัวที่สุดนะครับผม โอเคของถ้าของดีซาซี่ผม อันนี้ตัวนี้ผมชอบอยู่แล้วแอ็กเซลดีซาซี่ผมชอบในความที่แบบว่า ความกล้าหาญของตัว ดีซาซี่เองนะผมแล้วก็ การมี passion ในเกมในระหว่างเกมต่างๆเวลาที่เพื่อนยิงได้ หรืออะไรอย่างเงี้ยผมชอบมาก ส่วนโดยรวมฟอร์มเขาก็ ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่เลยแต่แค่ทำได้ไม่ดีพอแล้วก็มันก็อย่างที่มาเลสกาบอกว่า เหมือนเขาจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมใช่ไหมล่ะ แต่ผมก็โอเคไม่เป็นไร ก็ถ้าย้ายจริงๆก็ขอให้โชคดีแล้วไป ผมเชียร์นะ Axel Disasi ถ้าย้ายทีมผม ก็ยังเชียร์ให้เขาเล่นดีอยู่นะ Axel Disasi นะผมชอบมากๆเลยนะคนนี้ ถึงแม้จะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ ผมชอบในความที่แบบมี passion มากเวลาแกยิงได้หรือแบบเพื่อนร่วมทีมยิงได้อย่างนี้นะผมโคตรชอบเลย ข่าวต่อไปนะผมจะเป็นข่าวของ บุรุษนะผม ไมเคิลแจ็คสันเฮ้ยนิโคลัสแจ็คสันนะครับผม เจาะลึกสถานการณ์การย้ายทีมของนิโคลัสแจ็คสันนะครับ สถานการณ์ย้ายทีมของนิโคลัสแจ็คสันกองหน้าของเชลซีกำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับผมของตลาดซื้อขายโดยมีข่าวลือจาก สื่อชั้นนำของทั้งเยอรมนีและอังกฤษยืนยันว่าการเจรจากำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นนะครับผม สถานะการเจรจานะครับผม ข้อตกลงส่วนตัวนะผมข่าวใหญ่ จากสำนักข่าวบิลนะครับผมและได้รับการยืนยันจากคริสเตียนฟ็อก หัวหน้าข่าวฟุตบอลนะครับผมของเยอรมนีระบุไว้ว่าบาเยิร์นมิวนิกได้บรรลุข้อตกลงในเงื่อนไขส่วนตัวกับนิโคลัสแจ็คสันเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งแสดงให้เห็นถึงความต้องการที่ชัดเจนของตัวนักเตะที่จะย้ายไปค้าแข้งในบุนเดสลีกา โครงสร้างดีลนะผมการเจรจาระหว่างทาง2สโมสรมีความซับซ้อน บาเยิร์นต้องการดีลแบบยืมตัว เป็นหลักนะครับผมโดยมีจุดประสงค์เพื่อลดความเสี่ยงด้านการเงินและ เพื่อทดสอบผลงานของนักเตะก่อนตัดสินใจซื้อขาดในอนาคตพวกเขายังต้องการ พ่วงนะผมออปชั่นซื้อขาดเข้าไปในสัญญาด้วยนะครับ ซึ่งหมายถึงบาเยิร์นจะมีสิทธิ์ในการเซ็นสัญญาถาวรกับแจ็คสันในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนะครับ ข้อเรียกร้องของเชลซีในทางตรงกันข้ามเชลซีมีจุดยืนที่ชัดเจนต้องการขายขาดนะครับผมเท่านั้นเนื่องจากสโมสรต้องการเงินก้อนโตทันทีเพื่อนำไปใช้ในการบริหารงบประมาณและ เพื่อปฏิบัติตามกฎ Financial Fair Play นะครับผม มูลค่าและเงื่อนไขสัญญา ค่าตัวนะครับมีการรายงานว่าเชลซีได้ตั้งราคาแจ็คสันไว้สูงถึง 70-80 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงมากสำหรับผู้เล่นที่บาเยิร์นต้องการเพียงเป็นแค่ตัวสำรอง เหมือนเอาไว้เป็นตัว rotation เฉยๆครับ ความขัดแย้งในอดีตนะครับผมแม้ จะมีข่าวว่าผู้บริหารของบาเยิร์นเคยออกมาปฏิเสธข่าวลือนี้เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน แต่คริสเตียนฟ็อก ยืนยันว่าสถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ และบาเยิร์นกลับมาให้ความสนใจแจ็คสันอีกครั้ง เนื่องจากมองเห็นโอกาสที่จะได้ ตัวนักเตะในราคาที่สมเหตุสมผล และผ่านดีลยืมตัวนี้ บริบทเชิงกลยุทธ์ของทั้งสองสโมสรนะครับ มุมมองของบาเยิร์นตัวเลือกสำรองของแฮร์รี่เคนบาเยิร์นมองว่า แจ็คสันเป็นกองหน้าที่มีสไตล์การเล่นหลากหลาย และมีคุณภาพที่พอจะเป็นตัวสำรอง และช่วยลดภาระของแฮร์รี่เคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารความเสี่ยงด้านการเงิน การยืมตัวแจ็คสันนะครับ เป็นกลยุทธ์ที่รอบคอบสำหรับบาเยิร์นเนื่องจากบอร์ดบริหารไม่ต้องการทุ่มเงินก้อนใหญ่ เพิ่มหลังจาก ใช้จ่ายไปมากแล้ว มุมมองของเชลซีนะผม ปฏิบัติตามกฎของ Financial Fair Play การขายแจ็คสัน ในราคาสูงจะช่วยให้เชลซี ทำกำไรมหาศาล ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาสมดุลทางการเงินของสโมสร โค้ชเอนโซ มาเรสกานะครับผม ต้องการลดขนาดจำนวนทีม ผู้เล่นนะครับผม ต้องการลดจำนวนผู้เล่นในทีม และการขายแจ็คสันจะช่วยให้เชลซีมีเงินทุนไปใช้ในการคว้าตัวเป้าหมายอื่น อย่างอาเลฮันโด กานาโชนะครับผมและชาวีซิมอนได้ง่ายขึ้นนะครับ บทสรุปนะผม ดีลนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สูง แต่ขึ้นอยู่กับ การหาข้อสรุปในเรื่องของโครงสร้างดีลระหว่างของทั้งสองสโมสรเป็นหลัก แม้จะมีการตกลงกับนักเตะแล้ว แต่ความแตกต่างในความต้องการของ ทั้งสองสโมสรนะผม ทำให้ยังคงมีสถานการณ์ที่ ยังคงต้องลุ้นกันจนถึงวินาทีสุดท้ายก่อนตลาดจะปิดลงนะครับผม ต่อไปนะผมจะเป็นข่าวของ เทเวอร์ชาโลบานะครับ สถานการณ์ของเทเวอร์ชาโลบามีความผันผวนและซับซ้อนอย่างมากในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยข่าวจากหลายแหล่งเผยให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของอนาคตของเขา จุดยืนในสโมสรและโค้ช ข่าวในช่วงต้นซัมเมอร์นะครับ ตามรายงานจากสื่ออย่าง เทเลกราฟและฟุตบอลลอนดอนนะครับ เชลซีได้ตัดสินใจขึ้นบัญชีชาโลบาเพื่อขายขาด โดยตั้งราคาไว้ที่ประมาณ 25 ล้านปอนด์เพื่อให้สอดคล้องกับแผนการปรับปรุงทีมของเอนโซ มาเลสกา คำพูดจาก มาเลสกานะครับ ในช่วงต้นฤดูกาล มาเลสกาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า จากมุมมองของผมมันน่าเศร้าเสมอที่ต้องการตัดผู้เล่นออก และผมยอมรับว่าชาโลบาต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงในตำแหน่งกองหลัง เพราะทีมมีผู้เล่นอย่างอักเซล ดีซาซี่ โตซินอาราบิโอโย และเวสลีย์ โฟฟาน่ารวมถึงดาวรุ่งอย่าง จอร์จอาชิมปงนะครับผม ความสนใจจากสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกชาโลบาได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องจากหลายสโมสรโดยเฉพาะคริสตัลพาเลซนะครับผม และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเคยมีข่าวกำลังจะพิจารณาเซ็นสัญญา ในอดีตนะครับผม นอกจากนี้ท็อตแฮมนะครับผมสเปอร์นะครับยังเคยมีข่าวเชื่อมโยง เหมือนกันนะครับ สื่อดังอย่าง Tackle นะครับผมรายงานว่ายักษ์ใหญ่บุนเดสลีกาได้ให้ความสนใจกับตัวเขารวมถึงอินเตอร์มิลานที่เคยสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมด้วยนะครับจุดเปลี่ยนสำคัญนะผมสถานการณ์ของชาโลบา เริ่มดีขึ้นหลังจาก อาการบาดเจ็บระยะยาวของรีวายโควิลซึ่งทำให้แนวรับของเชลซีมีตัวเลือกน้อยลงข่าวจากฟุตบอลลอนดอนนะครับผมระบุไว้ว่าชาโลบาและโตซิน ได้กลายเป็นผู้เล่นที่ขาดไม่ได้สำหรับมาเลสกาในช่วงต้นฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนข่าวต่อไปนะครับผมจะเป็นของข่าวสุดท้ายละจะเป็นของชาวิซิมอนนะครับผม ตามรายงานของ Florian Plettenberg นะครับผมข่าวที่ Florian Plettenberg รายงานนั้นมีรายละเอียดที่ลึกกว่านี้นะผม ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะผม Florian Plettenberg ยืนยันว่าเชลซีกับชาวิซิมอนได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันด้วยวาจาแล้วนะครับและกำลังอยู่ในขั้นตอนของการจัดทำราย ละเอียดที่เป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งจะมีการสรุปภายในสัปดาห์นี้ ก็น่าจะสัปดาห์นี้แหละเนาะใช่ไหม สัญญาจนถึงปี 2031 มีรายงานเพิ่มเติมว่าเชลซีวางแผนที่จะเสนอสัญญาระยะยาวจนถึงปี 2031 ให้กับซิมอน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของสโมสรในการสร้างทีมในระยะยาว การเจรจาระหว่างสโมสรนะครับการเจรจา กันระหว่างอาร์บีไลป์ซิกและเชลซีถูกวางแผนไว้ว่าจะเกิดขึ้นในหลังเกม ที่ไลป์ซิกแข่งกับบาเยิร์นนะผม ซึ่งหมายถึงนะครับผมเงื่อนไขสำคัญที่ ต้องจัดการนะผมแพทเทนเบิร์กยืนยันว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเชลซีสามารถปล่อยนักเตะ ส่วนเกินออกไปได้โดยเฉพาะนิโคลัสแจ็กสันและคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับ ซึ่งเป็น2ดีลที่มีข่าวการเจรจาอย่างต่อเนื่องก็คือไม่พักเลยแล้วก็ไม่ยอมขายสักทีตอนนี้ไม่มีใครมาซื้อสักที นะ แล้วก็ท่าทีของอาร์บีไลป์ซิกนะครับผมผู้อำนวยการกีฬาของอาร์บีไลป์ซิกอย่างโอลิเวอร์ ยอมรับว่ามีการพูดคุย กับเชลซีจริงและยอมรับว่าชาวิซิมอนมีความต้องการที่จะย้ายออกจากทีมแต่ก็ยังยืนยันว่าไม่มีการบรรลุข้อตกลงใดๆในตอนนี้นะครับ ตัวแทนของซิมอนนะครับผม มีรายงานว่าซิมอนเคยได้รับการติดต่อจากสโมสรอื่นๆอย่างบาเยิร์นมิวนิกด้วยแต่เขาแสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่าต้องการย้ายไปเชลซีมากกว่า ข่าวที่ผมได้รวบรวมนำมาให้เพื่อนๆได้รับฟังนะผมบางข่าวก็จะเป็นลือหรือบางข่าวก็ต้องฟังหูไว้หูด้วยนะครับผมโอเคสำหรับช่วงของ Daily Blue ผมขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมขอบคุณ ที่ติดตามกันมาด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ